ในวันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับโลกออนไลน์ครับ ในปัจจุบันนี้คนเราใช้ชีวิตในโลกออนไลน์มากกว่าชีวิตจริงซะอีกใช่ไหมครับ ดังนั้นในวันนี้พี่จะพาน้องๆทุกคนมาทำกิจกรรมเพื่อศึกษาประเด็นนี้ให้มากขึ้นครับว่าทำไมคนถึงให้ความสนใจในการใช้ชีวิตในโลกออนไลน์มากกว่าชีวิตจริงซะอีก ถ้าน้องๆทุกคนพร้อมแล้ว เราไปไขข้อสงสัยนี้ร่วมกันได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับพี่อยากจะชวนน้องๆมาจำกัดความคำว่าโลกออนไลน์กับโลกความเป็นจริงครับว่าในมุมมองของน้องๆทั้งสองคำนี้แตกต่างกันยังไง หมดเวลาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคำจำกัดความของคำว่าโลกออนไลน์กับโลกความเป็นจริงนั้น จะตรงกับที่น้องๆคิดไว้หรือไม่ ไปดูกันครับ โลกความเป็นจริงก็คือโลกที่เราใช้ชีวิตอยู่กับคนรอบๆตัวเราครับ มีการทำตามกฎระเบียบของสังคม เนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ใช่ไหมล่ะครับ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าโลกออนไลน์ครับ โลกออนไลน์เป็นอีกโลกหนึ่งที่เราสามารถสร้างตัวตนขึ้นมาได้ บนสื่อช่องทางออนไลน์ต่างๆครับ โดยเราไม่สามารถทราบได้ว่าตัวตนนั้นๆจะมีอยู่จริงหรือไม่ครับน้องๆคงจะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าโลกความเป็นจริงกับโลกออนไลน์นั้นแตกต่างกันมากเพียงไหน แต่เอ๊ะ ยังมีคนหลายๆคนนะครับที่ยังเลือกใช้ชีวิตของทั้งโลกความเป็นจริงกับโลกออนไลน์ด้วยกันอยู่ เดี๋ยวเรามาศึกษาร่วมกันครับว่าโลกทั้งสองใบนี้มีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกและการตัดสินใจของคนเรายังไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ เริ่มแรกเรามาดูข้อดีของโลกความเป็นจริงกันก่อนนะครับ หนึ่ง ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์จริง สอง ทำให้เราเข้าใจและแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยตนเอง สาม ทำให้เรา move on จากปัญหาต่างๆได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น และ สี่ ทำให้เรามีความสุขกับชีวิตของตนเอง และมีปัญหากับคนรอบข้างน้อยลงครับ ต่อมาเรามาดูข้อดีของโลกออนไลน์กันบ้างครับ หนึ่ง ช่วยให้การติดต่อสื่อสารง่ายขึ้น สอง สามารถแสดงออกทางตัวตนหรือความคิดเห็นได้มากขึ้น สาม สามารถเข้าถึงสื่อบันเทิงได้ตามความชอบ และ สี่ สั่งของง่ายแค่ปลายนิ้ว ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าปัจจุบันนี้ผู้คนส่วนใหญ่สั่งของผ่านทางโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆตามมาด้วยครับ ฟังดูแล้วทั้งสองแบบก็มีข้อดีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่พี่เชื่อว่าในใจของน้องๆหลายๆคนคงจะเลือกโลกออนไลน์ใช่ไหมครับ ยังไงก็ตามครับ แม้ว่าโลกออนไลน์จะมีข้อดีอยู่เยอะมาก แต่มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมครับ ถ้าหากว่าเรานำไปใช้ในทางที่ผิด ก็จะก่อให้เกิดโทษต่อตัวเราเองและตัวผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน เหมือนกับการที่มีการนำเอาสังคมออนไลน์หรือช่องทางออนไลน์ไปใช้ในการหลอกลวงผู้อื่น เหมือนกับกลุ่มมิจฉาชีพนั่นเองครับ เราได้มีการพูดถึงชีวิตในโลกออนไลน์ ที่มีการนำเอาช่องทางดังกล่าวมาใช้ในทางที่ผิด ในวันนี้พี่มีคลิปวิดีโอมาให้ความรู้น้องๆ เกี่ยวกับข้อควรระวังที่เรามักทำในโลกออนไลน์แต่ผิดกฎหมายในชีวิตจริงมาให้น้องๆดูกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
เจอหน้าไม่กล้าพูด แต่บนโลกออนไลน์ฉันด่าได้อย่างกล้าหาญนี่คือสิ่งที่เราเห็นกันอยู่เป็นประจำจนคุ้นชิน ว่าแต่การไปพิมพ์ด่าใครหรือต่อว่าใครบนโลกโซเชียลบนโลกออนไลน์ แบบนี้ผิดไหม
เป็นยังไงกันบ้างครับจากการรับชมคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาน้องๆจะเห็นนะครับว่าสิ่งต่างๆที่เราทำลงในสังคมออนไลน์บางครั้งก็ทำไม่ได้ในชีวิตจริงนะครับเพราะว่าเป็นการทำผิดกฎหมายในปัจจุบันนี้ครับดังนั้นแล้วก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรลงไปต้องมีสติรู้แล้วก็รอบคอบก่อนลงมือทำนะครับระวังเราจะเสียค่าปรับโดยไม่รู้ตัวเอานะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้พี่อยากให้น้องๆทุกคนได้ตระหนักถึงการใช้ชีวิตครับทั้งชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงและชีวิตในโลกออนไลน์ครับเราควรระลึกไว้เสมอว่าทุกๆการกระทำของเราย่อมมีผลตามมาเสมออยู่ที่การตัดสินใจของเราว่าเราอยากให้ผลออกมาเป็นแบบไหนครับ สุดท้ายนี้พี่ก็อยากให้น้องๆทุกคนนำเอาความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองนะครับทั้งในโลกของความเป็นจริงและในโลกออนไลน์ครับ สุดท้ายนี้พี่ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ